บารมีหลวงปู่หงส์นะครับ
นะเมติ
นะเมตินะเมตินะเมติ
สาธุสาบริจาควัดนั่นโน่น
สาไม่ต้องพอแล้วตามนั้นแหละ
อ่า
อ่า
เผื่อใครอยากทำบุญที่วัดก็ได้มีโชคมีลาภนะ
ไปเลย มา
อ่า
เดี๋ยว
อาจารย์จะได้บอกบุญ
ไป เออ
ถ้าใครอยากถ้าถ้ามีโชคอาจารย์
ได้
อันนี้อาจารย์เน้นตัวไหนนี่
อาจารย์จะ ไปทำบุญ
ไหน เอาก็ตัวนี้ไง
ตัวนี้เนาะ
เออเน้นแปดศูนย์ไง
เออแปดศูนย์
พระตายด้วยนะมรณภาพด้วยหลวงพ่อคูณ
อืม อืมอันนี้ล่ะเน้นตัวไหน
อาจารย์อาจารย์ยวนเน้นแปดศูนย์
อันนี้ก็เน้นหกหกหนึ่งฮะ
ตัวหนึ่งเออ
กับหกหนึ่งนะ
ใช่
เอออ่ะ
งวดที่แล้วเน้นไม่ได้เข้านะ
เน้นไม่ให้เข้า เออ
เข้าตัวรอง
เข้า
เข้า
แต่มัน
ตัวรอง
ตัวรองนะครับ
คุณตายข้ามเด้มัน
ครับ
เออแต่งวดนี้อาจจะเข้าตัวเน้นนะอาจจะ
ข้าม ตอนนี้ลืม
อ่า
เข้าตัวเน้นนะอาจารย์ยวนนะครับอาจารย์ยวนนี่
เออแค่นี้นะ
อ่ะอันนี้สูงอันนี้ต่ำ
มาตามแล้ว
ได้
อ่ะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์ยวนต่อครับ
เออมากหลวงปู่หงส์
อืม
เพื่อที่จะได้ไปบูชาอันนี้เป็นสิ่งของที่เป็นโชคลาภโชคลาภมหานิยมโชคลาภปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดปุ๊บ มันก็จะได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา อันส่วนที่ว่าคำหมากจีวรหลวงปู่หงส์ชุดหนึ่งก็แล้วแต่ญาแต่แล้วแต่ พี่น้องหรือเพื่อนๆทางเฟซทางไลน์ อาจจะจะจะบูชาเอาตามกำลังทรัพย์ที่ท่านมีตามความเชื่อที่ท่านมีนะอันอันเดียวนะ องค์หนึ่งผู้ชื่อเอ่ยชื่อเป็นองค์ก็ได้องค์หนึ่งก็แล้วแต่ พุทธบริษัทแล้วก็ญาติโยมของท่านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านอยากจะมาบูชาเป็นสิ่งที่เป็นมงคลโชคลาภมหานิยมร่ำรวยด้วยนะปรารถนาปุ๊บจะได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาเลยนะอันนี้นะก็มายังเหลือเยอะเลยนี่ที่ลูกศิษย์ลูกหาท่านให้มาทางนี้มา บอกบุญไปยังพี่น้องส่วนที่ปัจจัยส่วนนี้ทางนี้ก็จะไม่ได้เอาไปไหนหรอกศาลาสร้างอยู่ประมาณหกสิบกว่าต้นแต่ขาด สังกะสีหรือว่ากระเบื้องจะมุงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีเหล็กเส้นขาดทุนทรัพย์เกือบล้านหนึ่งนี่แหละที่จะได้มุง ทีนี้ทางกรรมการผู้ใหญ่บ้านวัดร่วมสร้างร่วมด้วยช่วยกันคนละบาทสองบาท คนละห้าคนละสิบคนละยี่คนละร้อยคนละหมื่นคนละแสนก็ว่าได้ตามกำลังทรัพย์ตามความเชื่อตามความศรัทธาของพวกเราได้ถือศาสนาพุทธนะอ่านี่มาบูชาเอาอ่ามันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลหนึ่งเกษาสอง อ่าคำหมาก อ่าสามจีวรอ่าถ้ารับไปแล้วไปบูชาเอาโชคลาภเป็นมหานิยมเหมือนกันอ่าดังที่ทางเราได้เกริ่นไปเบื้องต้นเหมือนสีพึ่งนั่นแหละเมื่อกี้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลด้วยถ้าลูกหลานหรืออ่า ถ้า ทางเฟซทางไลน์
ครับ
สนใจติดต่อได้นะติดต่อได้ทางท่านนี่แหละที่ได้ลงเฟซลงไลน์ไปชื่ออะไรท่านก็ดูทางเฟซทางไลน์ของท่านนะติดต่อท่านมาเลยนะท่านก็จะได้มาร่วมด้วยช่วยสร้างสาธุสาธุนะลูกหลาน
สาธุสาธุ
แค่นี้นะสาธุท้ายสุดสุดท้ายทางนี้ก็ไม่มีอะไรให้ลูกหลาน
สาธุ
ให้ร่ำรวยจนไม่วันไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกท่านทุกคนนะอ่า สิ่งที่เมื่อตะกี้ก็ให้โชคลาภไปเราก็อย่าไปงมงายให้มากเอาพอประมาณอย่าไปประมาทเรื่องการ ส่วนอบายมุขอย่างนี้ไม่ไม่มีใครที่จะว่ารวยทางยาอบายมุขหรอกเราต้องรู้จักซื้อรู้จักใช้รู้จักดื่มรู้จักกินเนี่ยมันสิ่งเป็นสิ่งที่ดีท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน ทางแฟนเพจแฟนไลน์ทางเพจทางไลน์อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนโชคดีไม่มีวันที่สิ้นสุดทุกๆทุกท่านทุกๆคนอ่าลองดูอาสาธุอ่ะป้า
สาธุ
สาธุอ่ะ ขอให้ลูกหลาน มีโชคมีชัยมีเงินคำคำแก้วสิได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกับตัวเองสร้างบารมีให้ลูกให้หลานสร้างบารมีกับครอบกับครัวลูกหลานได้แล้วก็บ่ลืมวัดว่าศาสนาดอกดาวดอกว่าสาธุก็กราบไปก็ว่านะเมตินะเมติไปเรื่อยๆ
อืม
เออแล้วก็วันศีลวันพระก็อย่าลืม น้ำหนึ่งแก้วอย่าลืม
อืม
เป็นเด็ดขาดเลย
ครับ
เพราะว่าท่านเคี้ยวหมากไงคำหมากไง
ครับ
เออท่านก็อย่าลืมด้วยไอ้นี่ไอ้คำหมากนี่แหละอย่าลืมนะ
ครับ
เออไปทีนี้
อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์ยวนมากครับในการแนะนำนะครับ
เออ อืม
อ่าคำหมากนะครับที่แล้วก็จะเป็น
กำกับด้วยกำกับด้วย
หน้าต่าง
อ่าสีผึ้งนะครับ สีผึ้งสีผึ้งนี่ก็สำหรับอ่าทาปากได้ใช่ไหม
ทาปากก็ได้
ทาทาปากกับทาหน้าผาก
ทาทาทาหน้าผากก็ได้อ่า
อืมจะทาสองส่วนนะครับจะทาที่ปากก็ได้
อ่า
ปากก็เป็นการ
เอานิ้วนางเอานิ้วนางเด้อบอกเอานิ้วนางแตะ
เจรจา ใช้นิ้วนาง
ใช่นิ้วนางแตะ
ผู้ชายก็ผู้หญิงก็เหมือนกัน
ได้นิ้วนางเหมือนกันอ่านิ้วนาง
อืม อ่ะนะครับ ขอบคุณอาจารย์ยวนมากครับในการ
อ่านิ้วนางนิ้วนาง
อ่าแนะนำแล้วก็พูดคุยแล้วก็แบ่งปันตัวเลขนะครับงวดนี้นะครับจะเข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกันต่อนะเพราะว่าที่ผ่านมาถือว่าห้างวดนะที่ผ่านมาห้างวดแล้วนะครับ
ท่านี้ เอาไปไปหลายหลายหลายชุดแล้วนั่น
แต่ว่าที่แอดได้มาติดตามก็เพราะว่าอ่าเป็นงวด
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จัก
ที่ เพิ่งรู้จักนะครับเพิ่งรู้จักก็งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก่อนที่แอดประวัติจะตามหาเนี่ยก็คือผ่านมาห้างวดติดนะครับอ่ะ นะครับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆนะขอให้เข้าเหมือนเดิมนะครับขอสาธุสาธุกับบุญบารมีหลวงปู่หงส์นะครับ
นะเมติ
นะเมตินะเมตินะเมติ
สาธุสา
สาธ
ธุ อ่า
ุ
จบ แค่นี้